สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมคุณต้นกาเกมเมอร์นะครับนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีตังล้านหนึ่งนะฮะเราจะมาเปิดกล่องชิวๆนะฮะ เอาละกล่องชิวๆอยู่ไหนวะ มันไม่ชิวหรอกเนาะเครียดเลยแหละ พอตัวเลยเหมือนกันมากล่องนี้ครับ ได้กี่กล่องวะยี่สิบนะยี่สิบ มาเปิดกันเลยครับกล่องแรกครับหนึ่ง อย่าลุ้นมากเปิดไม่ ปี ตุบ ดาบดราก้อนรอผนึกเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ประมาณสามหมกสามนะต้น
สามแสนประมาณนั้น
ไม่ใช่ ของดีมาก
ไปเลย
คนซื้อบ่อย
กด spacebar ปี ดิ หมวกมวยไทยรอผนึกแม่เจ้าไม่แทงเข่ากันมันหยด
อันนี้ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดี
นะฮะ
สอง
spacebar ปี หลังหลังซุนงอคงช่างมัน ต่อกันเลย ปี ดิ
โอ้
โอ้ ชิบหายกูไม่มีตัวนี้ว่ะ
โห
ดาบของอาคิงอาเธอร์ ต่อเลย ปุ๊บ เอ
โอ้รอผนึกสาม
้ยฮอกอายรอผนึกเอาแล้ว
อาวุธสาม อาวุธสาม
แม่เจ้า ต่อกันเลย อ่าชุดมวยไทยไม่เท่าไหร่ ชุดมวยชุดมวย ปี หมวก assassin เออของดีของดี ปี
โอ้
โอ้หมวกฮอกอายรอผนึก ปี
อุ้ย
อุ้ยหลังของล็อกสตาร์
หายากหายากถูกผนึกแล้วหายากเลย
ถูกผนึกด้วยนะขายได้เลยนะ
หายากหายาก
ต่อกันเลย ปี หลังของ ปืนคู่
ชื่ออะไร
ไอไอเดสเพริโอไม่รู้ช่างมันเถอะไปต่อเอ้ย เอ็กคาลิเบอร์
ดับเบิลดับเบิล ดับเบิลเอ็กคาลิเบอร์
ดับเบิลเอ็กคาลิเบอร์ ดิ
ได้แต่อาวุธเว้ย
อือหืออาวุธเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เอา
น่า
หลังแกนเทมพารออยู่เลยนะต้องการมานานแล้ว ดิ
อืม
หมวกไอ้นี้รอผนึกเอาเซิร์ฟเวอร์หลุดกำโอ้
คลิปตัดคลิป
อะไรวะขอตัดคลิปสักครู่ครับ เอาละครับมาเปิดกันต่อครับกับตังสามแสนสี่หมื่นนะฮะมาครับลุยกันต่อครับไม่รู้กี่กล่องครับเปิดเลยปี้อาวุธส่วนงอคง ปี้ ตุบโอ้หมวกเสือ ปี้ติบ อะไรวะ ปี้ ติบอือหือ โอ้โหได้แต่ห่วยห่วย อันสุดท้ายโอ้ยบวกหก หกไออีกแล้วครับจบแล้วครับขอบคุณครับ